อุ้ยโอเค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 ยกเร็วเร็วโอเคโอเค พี่น้องขออภัยขออภัยอุ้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 ยเต็มเลย เกือบเต็มห้อง น่า
หลายอยู่ ปลาขาว
บ่ได้หน่อยเด้อจ้า
ปลาขาวปลาตะเพียนปลาตองเออปลาโดกัดมือ
ฮันน่า
นั่นเลือดแตกออก
ฮันน่า ฮันน่าเป็นไดล่ะ
น่า สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เปลี่ยนแผนพี่น้องมือนี้ เมื่อวานเรามาทอดแห เดี๋ยวนี้เรามายกยอลองเบิ่งครับ
มาลุ้นกัน
เบิ่ง น้ำขุ่นๆมือนี่
มื อนี่น้ำปลาบอนเลยมือนี่น้ำลดลงหลายเลยจ้ะ
พอ
เมื่อวานนี่น้ำอุ้ยบ่อนนี่หันน้ำท่วมหมดเลยจ้ะ น้ำลดลงหลายเลยจากเมื่อวาน มื้อนี้เช้าวันอังคารแล้วจ้ะ สวัสดีเช้าวันอังคาร เห็ดปวก บ่ออกเฮาก็มาหากินอย่างอื่นต่อ เอาเหมานำมือนี่ถ้าบ่ได้นี่สิเป็นหว่านแห
อวยพรให้เด้อหมาน
ปลาขึ้นขนาด ก็เคนขอคำอวยพรจากพี่น้อง
เอาไว้นานแนะ
จักหน่อยอยู่จ้ะ
ยกไล่ไปเรื่อยๆ
เนาะ
โอ้ปลา
มือนี่น้ำสีลดลงหลายจะบอกเคนลงไปได้เลยมือนี่เมื่อวานนะคะอุ้ยน้ำถึงคุณเลย ท่วมหัวเกือบท่วมหัว
โอ้ยท่วมหมดเลย
อายกดู อันใหญ่แต่ตาถี่แต่ตาห่าง จิกก็ได้ เงาบาดเล็ก เอาลองเบิ่ง ยกไล่ไล่เบิ่งเอามันตื้นโพดบ่ อ่ะวางจักหน่อยก่อนเดี๋ยวมาลุ้นกันจ้า มีบ่มีบ่เอว บ่มี <laughs> ทำมาทำมา สะดุ้ง2 เส้น 5จ้ะพี่น้อง กลับบ้านเลยซื้อมา
หน้ามันตื้น
บ่รู้คือกันเดี๋ยวเขายับไปทางพูดเรื่อยๆนี่ปลามันกระบ้อนอยู่ พี่น้องบอกว่าคือบอกไปยกบ่อนปลาเสดิร์ดหลายๆน้ำท่วมจ้ะพี่น้องตอนนี้ ฮะ
มาทำบอก
จักแล้ว
หรือว่าน้ำพัด
เจ้าของ ยกเบิ้ง อุ้ยโอเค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 ยกเร็วๆโอเคโอเค พี่น้องขออภัยขออภัยอุ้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 ยเต็มเลย โอ้
ปลา
ย
ตำมาสิปลาตำ
ฮะ
ปลาตำจังวะ
ปลาตั้มเอาโอเค ตักมาหันบ่มันจะบ่โดดบ่เอากระของมาใส่จะมือนี่ อุ้ย อุ้ยดีใจมากเลย นี่ โอ้ยมีรุ่นแบบนี้ เอาใส่ของก่อนนะพี่น้องเบิ้งเบิ้ง ปลาโดปลาตองปลาขาวอุ้ยมันโดดออกบักหลายนึงเมื่อกี้นี่ <laughs> เนาะ
<laughs> บอกแล้ว คนหมาน
เอาพี่น้องขออนุญาตใส่เอาปลาใส่ของก่อนจ้ะย่ามันกระโดดจ้ะ มือเนี่ยบอกเกณฑ์มาใส่คาถาพระสังก็มือนี่ ท่องหน้าไหน
ปลาจงมาเด้อเนี่ยแหละ
<laughs> อ่ะยกยก มาลุ้นกันโอ้โอ้ติดหิน บาทนี้บ่มีเอาเลื่อนเลื่อนเอาพี่ โอเคเหยียบได้เห็นป่าหญ้านี่แต่กำลี่อยู่ป่าหญ้านี่โอเคเลย ไผมักไผม่วนนำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บอกเคนสาวติ๊กเนี่ยเด้อจ้า อุ้ยพุ่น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 
โอเค
เนี่ยบอกเคนมายืนอยู่ป่าหญ้าไล่มันออกด้วยนี่ ปะตองเนี่ยติ๊กว่าอยู่ในป่าหญ้า
ปลาต่อไปครับ
ตัดต่อไปก่อนเนาะ อ่ะให้บอกเคนฟังจักหน่อยก่อนพี่น้องแล้วค่อยยกยกเร็วๆเลยบ่ได้จ้ะให้ปลามาก่อนเนาะ เลื่อนมาเรื่อยๆบอกเคนยกยกเร็วๆบอกเคนยกเร็วๆอุ้ยเบาๆเบาๆ อุ้ย ออกสองออกสามมาเป็นฝูง
โดดได้
มันโดดได้ มีขาดหน่อยนึงเลยใส่เกี่ยวหินบอกเคนนะ นี่จ้ะ นี่ อุ้ยมัน เลื่อนมาเรื่อยๆจ้ะเมื่อกี้เขายกบ่อนนั่นเนาะมันเขาเลื่อนมายกบ่อนนี้จ้ะ มันกระเด้งบอกเคน มันบ่เจ็บวางใหม่จ้ะ <laughs> อันนี้ได้อีก <laughs> โอ้ ภาษีวางเลยก็เอาปลาไปเก็บจ้ะ
โอ้ปลาขาวพอดี้ปิ้ง
โอ ไปดีปิ้งเลยอ่ะเดี๋ยวสติ๊กเสียปลาไปใส่ของก่อนเด้อจ้า ย้ายที่ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง พี่น้องสติ๊กขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อจ้ะคนห้าโดดอีกแล้ว อ้าวไปจ้อย ต้องยกไวกว่านี้บอกพี่น้อง เสียงสาวติ๊กตื่นเต้นป้าหลายพี่น้อง ขออภัยนำเด้อจ้ะถ้าเสียงดังจ้ะ เฮ้ยดีใจเนาะปลาหลายจักดีใจจักตื่นเต้นเนาะห้องกิ๊กกี้เขา แต่เอาจริงๆกับสาวติ๊กก็เป็นแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เอาไหมเอาไหมเอาไหม ปลายังเข้า อันนี้ ดีเพิ่นรู้ มันตำในสะดุ้งเพิ่น มามามา โอ้พี่น้อง ซอยกันซอยกันนี่ได้แล้ว ไหนวางต่อ หุ่นปลาบ้อนขนาดพี่น้องเอ้ยบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย แต่ติ๊กคิดว่ามื้อนี่ก็สิยังน้ำเชี่ยวจ้ะบันมาอีหลีเลย น้ำผัดลดและก็ดีเนาะ
แม่ตัวนี้อยู่นี่ตาปักเหงนึง
บ่ เป็นปลาโดบ่เป็นอีเม่ปลาโดบ่ อีเม่ปลาโดระวังเด้อ ฉกไข่เจ้าเด้อพ่อใหญ่อ่ะเดี๋ยวสติ๊กเอาปลาไปไว้ของก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเนาะ มาลุ้นกันต่อจ้า ปึ๊บ ไม่มีอ่ะเลื่อนไป พี่น้องเคยบอกว่า บ่อนนี่คิดฮอดน้องอันดามานำตะกี้มืออ้วน เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นสาวแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยอยากเข้าคลิปนำแล้ว <laughs> ยังมีอายแล้วจ้ะ นานๆสิได้เห็นสักในคลิปจักเทื่อ ห้องเข้าก็บ่เข้าเพิ่นอยากอายแล้วจ้ะ ข้างล่างก็เป็นหินโคลงเคงจักหน่อยโอเคว่าบางทีวางสะดุ้งของปลามันชนจากก้อนหินจาก ข้างล่างอะจ้ะตึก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 อยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเนาะจ้า เป็นไดเป็นไดเอามีหยัง เดินไปเรื่อยๆ โอเคย้ายไปฝั่งคุณแล้วจ้ะ แต่ติ๊กตามไปบ่ได้เด้อพี่น้องน้ำลึกขนาดเลย อู้บ่เคน ปลาโดดออกจากป่าหญ้าข้างหลังบ่เคน โอ้ย โดดจนตามคนไล่ไล่นะป่าฮะหรือยกเลยบ่ได้บ่ เดี๋ยวค่อยเอาเหมาหว่านอีกทีจ้ะพี่น้อง ยกสะดุ้งแล้วก็เอาเหมาหว่านอีกรอบ เป็นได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 
น้ำมันตื้น
บอก เอาหาที่ยกจ้ะ โอเคสิไปอยู่ฝั่งคุณแล้วบัดนี้ นึ่งดีดิมีปลามีปลา โอ้ย ในตัวนึงอยู่
น้ำมันลึก
เอาของมัดเอวไปเลยจ้ะ น้ำมันลึกน้ำมันลึก ยกบ่อนั่นปันไหนสติ๊กเสร็จลงบ่ได้พี่น้องมือนี้ วันมามากพี่น้องจ๋า อ่ะรุ่นต่อไปเนาะ บ่เคนบ่เคน โอ้ย ขออภัยนำพี่น้อง มันโดดออกสองโต ปลาช่อนปลาเอ้ยปลาชะโด นี่ดิ โอ้ย สาวติ๊กก็ได้ยามใดยามนั้นฮ้องพี่น้องตกใจแล้วเนาะ เหลือจักโตเหลือสี่ โดดออกสอง ลักษเลจักหน่อยจ้ะ หมานขนาดเลย เอาเก็บปลาเก็บปลา รุ่นบาทต่อไปกันเนาะจ้า มาลุ้นกันต่อจ้า อันดี ไอตัวใหญ่ ปลาหยัง ปลาตะเพียนจ้ะพี่น้อง แต่ที่แค่ซูมเอานิดนึงจ้ะเพราะว่าบ่าวเคนอยู่ฝั่งนั้นมันสิพี่น้องสิแนมบ่เห็นหมานอยู่ฝั่งนั่นจ้ะ ลุ้นกันต่อจ้า ว่าไงวัยรุ่น หุยนี่ไงนั่นไงเต็มฝูงอีกแล้วจ้า เต็มฝูงอีกแล้วจ้าทั้งปลา ขาวปลาตะเพียน พี่น้องเห็นบ่ หวานหวาน ถูกใจวัยรุ่นบ่จ้า บ่เคนเก็บปลากับรุ่นกันต่อไปจ้า ยกเลยจ้า อุ้ยพี่น้องเห็นบ่ ได้อีกแล้วจ้า โอ้ย สติ๊กต้องข้ามไปฝั่งนั่นน่ะไม่ได้ถ่ายพี่น้องเห็นชัดๆ อุ้ยพี่นะ ปลาโดจ้ะปลาโด เราต้องลุยน้ำไป ถ้าสติ๊กข้ามไป มันจะหมานแบบนี้ไหมอ่ะ <laughs> ถ้าตากล้องตามไปฝั่งฮั่นมันสิหมานอยู่บ่วะ จะไปถ่ายพี่น้องเหมือนใกล้ๆ เดินไปฝั่งพุ่นจ้ะอ้อม ข้างบนถูลงเนินมา อ่ะลุ้นกันต่อจ้า ติ๊กขึ้นมาข้างบนเลยจ้ะบัดนี้ นี่ ย้ายกันขึ้นมาข้างบนเลยเด้อจ้ะ เหมือนฝนกำลังเลื่อนมาจากดำๆนี่มีท้องฟ้าสีคราม น้ำก็เป็นสองสี <laughs> สีใสและสีขุ่นๆ เขียนวางสักพักก่อนจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเนาะ เฮ้ ปลาตองปลาตอง ได้หลายตัวเลยได้ปลาตองเนี่ยได้ เมนูลาบต้องมาแล้วแหละ ลุ้นกันต่อไปจ้า พี่น้องเห็นบ่ ไปแล้วบ่แขกไม่รับเชิญ ไปแล้ว ฮะ ตัวน้อยไปบ่ จักมาทางไหนเนาะ เห็นอีกทีก็อยู่กลางน้ำเลย เมื่อวานนี้ปลาตะเพียนโดดบุ้มบั่มบุ้มบั่มอยู่ในนี้มาเล่นน้ำ แต่หว่านแหบ่ได้เมื่อวานนี้ตีนแหเปิดเลยเพื่อน มื้อนี้สติ๊กก็ว่าน้ำไหลได้มาแล้วบัดโอเคน้ำกำลังดีเลย อ่า โอมาจ้า หาที่วางอีกลุ้นกันต่อไปจ้า ยกจะขึ้นเลยโอเค โอเค อ๋อ ออกหนึ่งตัว มันติดหยัง มันติดหยัง
ติดกางเกง
โอ้ย ยกบุขึ้นเหรอติ๊กว่ามันขึ้นนักนัก เอาทับมาทับมา อย่างมันเลยจ้าพี่น้องมือนี้ ไผ่ม่วนไผ่มันนำกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อจ้ามือใหม่จะพามันยกอีก แต่ว่ามือเนี่ยฝนมันทำท่าอะไรได้พี่น้องเอ้ยเราจะรอดไหมฝนมาเลยคนดำปิดมาแล้วเป็น จากตอนแรกที่เป็นท้องฟ้าสีนี้อยู่นี่ เมฆเริ่มถมมาถมมาแล้วอากาศก็เริ่มเย็นๆ จะโดนฝนไหมเอ่ย เอาบอกเคนวางจะง่อยก่อนจ้ะ มาลุ้นกันต่อเนาะ น้ำจากลึกแต่ทางนี้ ไม่มีอะไร แขกไม่ได้รับเชิญมาอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง เห็นว่า เห็นว่า <laughs> เข้ากระดุ้งบ่าวเคนเด้อ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว
หมาน หมาน
หมาน หมาน เจองูเพิ่นว่าสิหมาน
ยกเลยนะ
ยกเลย ยกเลย มีการแนมหน้าอีก ยกเลยเนาะ ว่าซั่น บ่มี เอา เลื่อน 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 ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้ว ดี สองจ้า ก็หมานขนาดเลย สาวติ๊กสิพาพี่น้องย้ายฝั่งจ้ะ มาถ่ายบ่าวเคนฝั่งพี้ มาลุ้นกันบัดนี้ บ่าสาวติ๊กย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วค่ะ บ่าวเคนสิหมานอีกคือเก่าหรือบ่ บ่แม่นตากล้องข้ามมาหาเลย บ่หมานเด้อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจ้า โอ้ย ย่างมาเด้อผู้ เมื่อยพี่น้อง มันเป็นที่ชันๆ จ้ะ ย่างมา ไปลุ้นกันจ้า เป็นไง เป็นไง มาหาใกล้ๆ แล้วเป็นไง น่า ย้านกล้องตัวนี้ อ่ะ เลื่อน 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 หรือว่ามันเกี่ยวกับมันสายแล้วเนาะพี่น้อง แม่นบ่ มันมาบ่นี้ มาลุ้นกันจ้า มาหาใกล้ๆ แล้วเป็นแนวใดมั่งบัดนี้ หมานบ่ ปลาย้านกล้องพี่น้องเอ้ย มาหาอีหลีแล้วบ่เข้ากระดุ้งให้บ่าวเคนเลย ตอนสาวติ๊กอยู่ฝั่งพุ้นนะ เข้าเอา เข้าเอา โอ้โห รอดออกหมดแล้ว ปลาทดทงหรือปลาเข็ม ถืกฝูงเพิ่น แต่ว่ามันห่างเกินจ้ะ รอดเพิ่นแล้ว นะ เอาสิลุ้นกันอีกจัก 3-4 บาทจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่ได้กะสิพากันเมือแล้วจ้ะ มาลุ้นกันต่อ มีบ่มีบ่ บ่มี มาลุ้นกันบาทสุดท้ายพี่น้อง ได้บ่ได้ก็เมื่อแล้วจ้ะ บ่รู้ว่าเป็นสาวติ๊กขำมาหาบ่ หรือว่า สายแล้วปลามันบ่แล่นคือตะกี้และ ไม่หยังค่ะบ่เคนแมลงเหรอหรือกุ้ง แมงหยังในสะดุ้งหายุ่มยับยุ่มยับอยู่ค่ะ แมงหยังในสะดุ้งยุ่มยับยุ่มยับอยู่ค่ะ แมลงเนาะบอกนึกว่ากุ้งไปวันนี้เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันจ้าสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนกูเด้อจ้า มาเบิ่งผลงานกันจ้า
ได้เวลาอันสมควรแล้ว
<laughs>
ได้อยากได้กินแล้วฮะก็ เมื่อนั้นเนาะ
มันขนาดเลย
มันฮะสวัสดี
ค่อยๆค่อยๆเจิมของบ่ดี
คือของ
ไม่ใช่งานจะเคลื่อนเราไป
เสียเลขนี่
ว้า เกือบเจิมของ นี่น่า
หลายอยู่ ปลาขาว
บ่ได้หน่อยเด้อจ้า
ปลาขาวปลาตะเพียนปลาตองปลาโดกัดมือ
ฮันน่า
นั่นเลือดแตกออก
ฮันน่า ฮันน่าเป็นไดล่ะ
หน้า หน้าเอาเลือดซั่วเพิ่นออกเน่หาแล้ว
<laughs> หัวเถอะล่ะ
หน้า
<laughs> ได้หลายอยู่จ้า
หน้าหน้าหน้า
นี่
หน้า
เครื่องของโหเป็นไดเลือดซั่วออกบ่
หน้า อยากดูไหลลึดๆออก
<laughs> เอาเทคืน
เทคืนได้มาละเดี๋ยวค่อยเทคืนโอเคกัน ผลงานวันนี้
ลาพี่น้องก่อนเนาะ
พอได้ปลาเฮ็ดส้มแล้วแบบนี้ได้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินยามเช้าครับ
แม่นจ้ะถ้าแดดดีสาวติ๊กก็จะไปทำแดดเดียวจ้ะเมื่อวานนี่ตอนแรกว่าเซตปลาส้มแต่ว่าเป็นแดดเดียวจ้ะ
เป็นแดดเดียวซะ
มื้อนี้ถ้าแดดดีก็จะเป็นแดดเดียวคือกัน
ครับผม เมื่อวานทอดแหวันนี้เปลี่ยนแผนยกยอหรือยกสะดุ้งบ่ผิดหวังคือเก่า
หมานอีหลี
ได้แต่ละบาทโอ้ยมันขนาดครับ
ส่วนมากจะเป็นลูกปลาโดเนาะ
ครับผมเพราะว่าเขื่อนตอนนี้ปลาโดคนเยอะมากครับ
หลาย บอกเคนว่าบ่ทันฝูงนี่ยังเป็นฝูงเลยพี่น้อง
ยังตั้งหลายบ่ทันดอกเพราะว่ากระดุ้งเขายกคนเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ
พอได้อยากได้กินกับเมือแล้วครับ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า